ครับ
โอ้โห อันนี้แค่
เสีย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 
เรียกน้ำย่อยก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
เป็นการแสดงจากวัดเส้าหลินนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณสุธาวดีสิริธนชัยและก็อาจารย์จูฉีกัวนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับเชิญอา
ะ
ครับ
จารย์ด้วยครับอาจารย์เองก็พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
พอได้ครับ
พอได้นะครับเอาขอบคุณพวกเขาก่อนดีไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เชิญเชิญเชิญพวกไม่เชิญเชิญเชิญ
อ๋อ
ทั้งสาม
ได้ 然后退，然后退点，
องค์ ถอยหลังก่อนก็ได้ฮะ
对
คือทั้งสามองค์เป็นพระ
เป็นคฤหัสถ์ครับจบที่เส้าหลินโดยตรงครับ
อ๋ อไปเรียนที่วัดเส้าหลินโดยตรงแต่ว่าเป็นฆราวาส
ค่ะ จากมณฑลเหอหนานของจีนเลย
ครับ
อ๋อ นะครับซึ่งการที่เราได้เรียนเชิญต้องบอกว่า อะไรนักสู้จากวัดเส้าหลินมาเนี่ยก็เพราะว่าจากงานที่ห้าง
ค่ะ
ดิเอ็มควอเทียร์นะครับโดยคุณสุธาวดีเนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยสิครับว่าตรุษจีนปีนี้ เอ็มควอเทียร์จัดอะไรยังไงครับ
ก็จัดที่ The Emporium นะคะ แล้วก็
ค่ะ
The EmQuartier
ครับ
นะคะ ก็เป็นเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะคะของชาวไทยเรานะคะ แล้วก็ เรารวบรวมสิ่งดีๆมาไว้ที่นี่นะคะปีนี้เป็นปีไก่ปีรากา
อืม
แล้วก็ ธีมก็คือเบิกฟ้ามหามงคล
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเรามีหลายๆส่วนนะคะ
อ่า ค่ะ
โชว์การแสดงก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเทพมังกรเหินฟ้านะคะ
อืม
เส้าหลินก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะ เราก็จะมีเทพมังกรเหินฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นมังกรตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทย ซึ่งลอยฟ้าสูงอยู่ถึง
ค่ะ
10 เมตร
โอ
นะคะเขามีความยาวถึง
อ๋อ้
40 เมตรด้วยกัน
ครับ
นะคะ ก็เลือกมังกรมาเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่า ตัว มังกรเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิ
เป็นสัตว์
ครับ
นะคะเป็นสัตว์มงคล
มงคล
แล้วก็เรียกได้ว่ามงคลสูงสุดแล้วนะก็คนจีนเชื่อกันว่าถ้าเกิดมังกรปรากฏตัวที่ใดเนี่ยก็จะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นแผ่นดินนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ได้พบเห็นเนี่ยก็จะมีมงคลกับชีวิต
อืม
อ๋อ
นะคะแล้วปีนี้เนี่ยการโชว์ก็นอกจากจะมีมังกรแล้วมีเส้าหลินแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังมีหงฟ้านะซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆ
อืม
นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราเนี่ยนักแสดงทั้งหมดเนี่ยมาจากประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
เรามีคนไทยหนึ่งคนไฮไลท์ของเรา
ฮะในสามท่านนี้มีคนไทยด้วยเหรอ
คือคุณปูประยา
อ๋อนึกว่าคุณปู
อ๋อ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นครั้งแรกของคุณปูปรยาที่จะมาลอยฟ้ากับเราสูงกว่า
อืม
40 เมตร
อ๋อ
เมื่อวานนี้เราก็ได้
ค่ะ
โอ้โห
ทดลองกันเรียบร้อย
อ๋ออ๋อ
เป็นการแสดงไฮ
นะคะ
อ๋อ
ไลท์ค่ะ
เป็นไฮไลท์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักแสดงส่วนใหญ่อย่างเส้าหลินเนี่ยอย่างที่วันนี้เราเห็นเนี่ย
อันนี้คือการซักซ้อมถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับโชว์ แน่นอนจะต้องมีวันโชว์เป็นไฮไลท์วันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ก็วันนี้
วันนี้เลย
อ๋อวันนี้เลยค่ะ
เวลา 1 ทุ่มนะคะ แล้วมี2 รอบ1
หนึ่งทุ่มนะ
ทุ่มกับ2 ทุ่มนะคะแล้วก็มีทุกวันไปจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
วันละ2รอบ
ก็เป็นการเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษ
จนถึง 29 มกรา
ค่ะ
จีนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรามาคุยกับอาจารย์จูกันบ้างนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
การแสดงแบบนี้เนี่ย นักแสดงทำไมจะต้องมีทาผงทองแต่งตัวแบบนี้
เพราะว่าเรา อันนี้นะเราก็มาจาก少林对动นะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่34นะครับทำไมเป็นถ้าเป็นสีทองนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นตู้จีนนะคุณจะชอบว่าเป็น
อ๋อ
สิ่งที่ดี
มนุษย์ทองคำไง
สิ่งที่
เป็นสีมงคล
ดีนะครับเพราะว่าเป็นเงินทองนะครับอันนี้เป็นสี
ค่ะ
ก็จะ
ทองนะ
represent ความแข็งแกร่ง ความเป็นปึกแผ่นและความมั่งมี
เพราะว่ามนุษย์ทองคำในตำนานหรือว่าในความเชื่อของวัดเส้าหลินในการฝึกนี่ก็คือฝึกให้อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวถูกไหมฮะแข็ง
ร่างกาย
เป็น
แรง
แข็งแรงใช่ครับ
ท่ามาจากท่า
เออ
18 อรหันต์เป็น
สิบใช่
18 อรหันต์
ท่า
ครับผม
ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์จู
ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับ
ยังฝึกอย่างนั้นอยู่
ค่ะ
ครับ
ใครอยากไปฝึกก็ได้หรือเปล่าครับ
ไม่ครับเขาก็ต้อง เลือดอันที่หนึ่งเราต้องเป็นคนดีนะครับ
ต้องเป็นคนจีนเท่านั้น
ต้องเป็นคนดีครับ
แย่ละ
อ๋อเป็นคน
เป็นคนดี
คน
ดี
อ๋อต้องเป็นคน
ดี
<laughs> ต้องเป็นคนดี
ดีถ้างั้นผมฝึกได้
ใช่
ค่ะ
<laughs>
แน่ใจนะคะโอเค
อ่ะหนึ่งต้องเป็นคนดีแล้วต้องยังไงครับ
อ่า
ต้องจิตใจต้องจิตใจดีต้อง
ต้องจิตใจดี
ร่างกาย
แข็งแรง
ต้องใจต้องแข็งแรงครับ
ร่างกายต้องแข็งแรงด้วย
ครับผม
อ๋อนี่เป็นคุณสมบัติเบื้องต้น
ครับผม
ซึ่งใครที่สนใจอยากจะไปฝึกเขาได้
ครับ
พอจบแล้วจะเป็นยังไงครับ
จบแล้วก็บางคนก็เป็นนักแสดงบางคนเป็นเล่นหนังบางคนเป็นทหารนะครับ
อ๋อไปเล่นหนังด้วยบางคนเป็นทหารอาจารย์จูก็คือเป็นศิษย์เก่าด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ ผมก็จบที่เส้าหลินโดยตรงครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ของผมเป็นรุ่นที่33นะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับอาจารย์ผมเป็นอาจารย์师兄弟นะครับ
อืม
ครับ
คือฝึกเนี่ยฝึกทุกวันนี้เนี่ยฝึกทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วมันมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นไหมครับ
จริงๆถ้าฝึกอันที่หนึ่งนะเราฝึกให้เราลองแข่งแรงอีกอย่างหนึ่งนะเราก็โชว์ออกมาให้คนมี
ครับ
อ๋อ
ความสุขได้ด้วยครับป๋ระมาณนั้น
อ อถือว่าเป็นโชว์ไปแล้วนะครับ
อาจารย์จูขอท่าฝึกพื้นฐานหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้พื้นฐานเลยมีท่าง่ายๆไหมคะขั้นต้น
มี ครับผมถ้าอย่างเช่นท่าแรกนะครับของเราจะเป็นท่ายิงหมาปูนะครับ
ค่ะ อ่าอย่างนี้
อันนี้ของกางปูนะครับอันนี้จะฝึก
<laughs> พอได้ไหมคะดิฉัน
อ๋อฝึกต้นขา
พลังที่ขาใช่ครับใช่
ค่ะ
เออ
ขาให้ขาแรงแล้วก็อันที่หนึ่งนะ
อ๋อ ให้ขาแข็งแรง
ขาแข็งแรงหลังก็ต้องตรงประมาณอย่างนี้ครับอันนี้นะครับ
อืม
ก็ตัดร่างกายนะครับกล้ามเนื้อนะครับ
อ๋อร่างกายก็ต้องแข็งตรงต้องตรงด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือเป็นการฝึกทางด้านสรีระด้วย
อ๋อ
ครับผม
นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะฝึกก็ไปฝึกที่วัดเส้าหลินได้
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
อันนี้ฝึกที่ไทยก่อนก็ได้นะทำตามง่ายๆ
ครับ ที่จริงผมก็เปิดโรงเรียนอยู่ที่ไทยครับเพราะว่า
อ๋อที่เมืองไทยก็มี
อ๋อ
ครับเพราะ
สอน
ค่ะ
ว่าอันนี้ผมก็งานนี้เป็นงานใหญ่ครับเขาก็
อืม
แค่ผมก็ช่วยติดต่ออาจารย์ที่เส้าหลินให้ส่งนักเรียนมาจากเส้าหลินมาโชว์ในรวมในงานนี้นะครับ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นงานนี้นะของเรานะจริงๆนะกังฟูเคยมาที่ไทยแล้วนะครับเพราะว่า เขาไม่เคยไม่มีข้อไหนเหมือนเขานี่เลยครับเพราะว่าข้อนี้เขาจะจัดให้ใหญ่มากครับพอมี
ค่ะ
ปีนในอากาศคิดดูในหนังจริงใช่ไหมเขาจะปีนในอากาศนะครับ
บินในอากาศ
อ
ใช่ครับข้อ
ื
อ๋อ
นี้นะ
มอันนั้นขั้นสูง
ในงานนี้นะของเรานะมีเลยครับ
ค่ะ
แต่คืนนี้เราก็จะ
อ๋อ
ใช่คืนนี้เราจะปีนในอากาศ
บิน คือกังฟูเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นเนี่ยเป็นแนวระนาบ
ครับ
เออ
อืม
คืนนี้ก็จะเป็นแนวดิ่งเหมือนในหนังยังไงอย่างนั้น
โชว์เหาะเหินเดินอากาศได้
ครับเมื่อกี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ
แน่นอนค่ะ
โอ้
น้ำจิ้มเท่านั้นเอง
โอ้ยอย่างนั้นต้องอุทานไอ้ยา
ใช่ครับ
ต้องไปดูของจริงนะที่ The เอ็มควอเทียร์และเอ็ม
เอากี่โมง
ค่ะ
โพเรียม
ยังไงครับ
ค่ะ
คุณสุธาวดี
วันนี้ทุ่มหนึ่งกับ2 ทุ่มนะคะก็จะมีในเวลาเดียวกันวันละ2 รอบจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ
1 ทุ่มกับ2 ทุ่มที่เอ็มโพเรียมหรือที่เอ็มควอเทียร์
ค่ะ เป็นที่ควอเทียพาร์คนะคะเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเอ็มโพเรียมกับเอ็มควอเทียค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อโชว์กันตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็พอ ทุกรอบพอจบโชว์เนี่ยสำหรับผู้ที่มารอชมโชว์นะคะแล้วก็จะมี ผงธูปอย่างที่แจกในรายการนะคะจากวัดกังหัน
อ๋อแจกให้ทุกท่าน
ครับ
ให้ทุกท่านให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
เลย ค่ะ โอ้โห
นะฮะมีผงธูปมีธนบัตรมงคลนะครับที่จะมอบให้ในรายการนี้ได้นะครับก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่
ค่ะ
DM Emporium แล้วก็ DM Quartier นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสุธาวดีขอบคุณอาจารย์
เอ็มควอเทียร์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
จูครับเพราะว่าเราจะต่อกันด้วยสิ่งที่เป็นมงคลอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการกิน
ค่ะ อาหารมงคลค่ะ
คือดูแค่จากท่ารู้ค่ะ อูตายแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารมงคลนะครับ อยู่
พี่ตุ๊กต้องไปตรงนู้นด้วยป่ะ
คู่กับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูนะครับ
ค่ะ
เป็นการสาธิตทำบะหมี่เส้นสดคือทำด้วยมือด้วยนะฮะ
ค่ะ วันนี้มาเองเลยนะคะ เจ้าของร้านคุณสวรักษ์ทิพย์เจริญ เจ้าของร้านชิเซนคิทเช่นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นว่าคุณสวรัตน์นี่ไปเรียนสูตรนี้มาจากเมืองจีนโดยตรงเลยนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะต้องที่เมืองจีนค่ะ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นต้นตำรับ
ครับ
นะคะแล้วเราก็ไปศึกษามาเนาะแล้วเราก็เอามา
อืม
ทำให้มันง่าย
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วจะเป็นผู้ชาย
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็กล้ามขึ้นเลย
อ๋อ จริงป่ะคะอันนี้ดูหนักมากเลยเหรอคะ
<laughs> เพราะมันต้องใช้แรงเยอะนะฮะ
ใช่คือใช้แรงในการนวดแป้ง
ครับ
อ๋อ
ค่ะเรา
อยากรู้ว่าเล่าเรียนกี่ปี
จริงๆต้องบอกว่าเรียนแค่4 ครั้ง
ครับ
4 ครั้ง
ใช่เพราะว่าที่เมืองไม่ใช่ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
คือจริงๆที่เมืองจีนเนี่ยเขาสอนเราแค่ยืดเป็นเส้น
อืม
แต่เขาไม่ได้สอนเราว่าผสมแป้งยังไง
ค่ะ
นั่นนะคะคือปัญหา จากนั้นก็กลับมาที่บ้านเรา
อ้าว
ครับ
ก็มาคิดอยู่ ใช้เวลาประมาณ8 เดือน ในการกว่าจะทำเป็นเส้นได้จริงๆ
เหรอคะ
ใช
แป่ลว่าทดลองสูตรเองก็ต้องทำหลายรอบเหมือนกัน
ใช่ คือบังเอิญว่าเราอยู่ในภาวะโซเชียลเราก็เลย
อื
ครับ
ค้นหาข้อมูล
ม
แต่วัตถุดิบบางตัวเนี่ยเราต้องนำเข้ามา
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นการนำเข้าเนี่ยเราก็สั่งมาหลายประเทศไต้หวันฮ่องกงจีนอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็มาใช้วิธีการ test
ครับ
ทำยังไงให้เป็นเส้น
ค่อยๆทดลองกันไปนะฮะ
ใช่ เพราะว่าเขาไม่สอนเทคนิคในการผสมแป้งให้
อ๋อ ค่ะ
ครับอ่ะตัวแป้ง
อืม
ค่ะ
ไม่สอนคือสอนแค่ยืดเส้นอย่างเดียว
สอนแค่ยื่นค่ะ
สูตรเราก็มาปรับเองใช่ไหมฮะอย่างนี้
ใช่
ค่ะ
งั้นของเรามันแตกต่างกับร้านอื่นยังไงครับ
ค่ะ แตกต่างยังไงต้องบอกว่าด้วยความที่เราเป็นเจ้าของเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ศึกษาเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาหารเนี่ย วันนี้ที่ได้รับเลือกจาก เอ็มควอเทีย เนี่ยต้องบอกว่าต้องยอมรับว่า
ครับ
เอ็มควอเทีย เนี่ยเลือกร้านสุดยอดจริงๆ ก็คือเข้ามาชิมมา
ค่ะ
test มาดู
อ่า
วัตถุดิบเนี่ยเราใช้อย่างเนื้อสัตว์เนี่ยเราใช้ต้องบอกว่าใช้บริษัทที่เชื่อถือได้
อ๋อ คัดเลือกแล้ว
อย่างแป้งเนี่ยแป้งสดจริงๆเนี่ยคำว่าสดหมายถึงว่าแป้งเนี่ยเราผสมตอนเช้า
ค่ะ
แล้วเราใช้ภายในวัน
คือทำวันต่อวันเลยนะฮะ
วันต่อวันและชามต่อชาม
อืม
ไม่ใส่สารกันบูดด้วย
ค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
อย่างนี้ที่ร้านก็ต้องทำทุกเช้าตลอดเลยเหรอคะ
โอ้
ถูกต้องเช้ามาปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราผสมแป้ง
ครับ
อ่าฮะ
ผสมแป้งแป้งบะหมี่
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะทานวันต่อวันอยู่แล้ว แล้วก็อาหารที่นี่เนี่ยไม่ใส่ผงชูรส
อืม อันนี้ก็คือเมนูที่ขายที่ร้านด้วย
ครับ
ใช่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเองค่ะ
ส่วนหนึ่ง
มีอะไรบ้างครับลองแนะนำหน่อยฮะ
ค่ะ โอเค ก็จะต้องจะขอบอกว่าบะหมี่ซี่โครงน้ำแดงเนี่ยที่ร้านเนี่ยขายดีมาก
ค่ะ
อันนี้นะครับ
ค่ะใช่
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เพราะว่าถ้าดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่าซี่โครงเนี่ยขนาดจะค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็
เท่านี้เลย
ใช่แล้วก็จะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ซี่โครงตลาดเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
มันถูกสับใช่ไหมคะแต่อันนี้เรา
อ่า
ค่ะ
ใช้เครื่องตัดซี่โครง
ครับ
โดยเฉพาะเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่ะเวลาลูกค้าทานเนี่ยมันก็จะไม่เจอกระดูกหรือเศษซี่โครงเศษกระดูก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ลูกค้าทานแล้วรู้สึกว่าอันนี้เรารู้เลยว่ามีคุณภาพ
อืม
ครับ
นะคะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนี่ต้นตำรับเลยต้นตำรับของมาจากจีนเลยก็คือ
อันนี้ ค่ะ
บะหมี่ซุปเสฉวน
ทำไมถึงบอกว่าต้นตำรับจากจีนเลย
รส จัดหน่อยไหมฮะอันนี้ตัวนี้
เพราะว่าใครๆก็รู้จักเสฉวน
ครับ
อ่าขึ้นชื่อเลย
มันจะเปรี้ยวเผ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นต้นตำรับเราก็จะมีต้นตำรับของไว้สัก2เมนู
ค่ะ
ครับอันนี้รสชาติอาจจะ
ค่ะ
อืม
เข้มข้นหน่อยนะฮะตัวนี้ถ้าเป็นของเสฉวนเอง
เข้มข้น ใช่
ค่ะ
ใช่บาง
ครับอีกหนึ่งตัวละฮะ
อีกหนึ่งตัวเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครไม่รู้จักคำว่า หมูละลายในปากเป็นยังไงเนี่ยให้มาที่นี่เลย
อือหือ
คือเนื้อมันต้องนุ่มมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าจะยั่วกันขนาดนี้
คือเห็นไหมคะเนื้อยังเป็นก้อนแต่เข้าปากเนี่ยปึ๊บเลยใช่
ค่ะ ละลายเลย อันนี้ต้องตุ๋นนานไหมคะ
ตุนจริงๆใช้เทคนิคล้วนๆค่ะในการทำอาหารเราสามารถที่จะ
อื ม
ทุ่นเวลาแล้วก็ใช้สิ่งที่ทำให้เขานุ่มได้
ครับ
อย่างเช่นถ้า คนอื่นก็อาจจะใช้สารอะไรใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ำสับปะรด
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย
อ๋อ
ครับเห็นหน้าตาอาหารน่ารับประทานแบบนี้แล้วแต่
อืม
ค่ะ
หัวใจสำคัญที่สุดคือเส้นบะหมี่นะครับไปร่ำเรียนมาถึงเมืองจีนต้องโชว์กันนะฝ่ามืออรหันต์เนี่ย
ใช่ โอเค
อุตส่าห์ไปร่ำเรียนมา
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
เอาเบสิกแล้วกันนะคะ
ยืดเส้นให้ดูหน่อยนะฮะ
ค่ะโอเค
ครับ
มาค่ะมาค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เราต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ
จริงๆจริงๆเราเริ่มจากการนวดแป้งเนาะ
นวด
ครับ
แป้งใช่ค่ะแป้งเราต้องนวดเรียบร้อยอันนี้วางไว้
แป้ง โอ้โหอันนี้เหนียวขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้แป้งสาลีค่ะ
อันนี้ใช้แป้งอะไรครับ แป้งสาลีอย่าง
แป้งสาล
อันีนี้จะ
เดียวเลยนะฮะ
ค่ะใช่
ครับ เริ่มจากการนวดแป้งก่อน
อันนี้เอาแบบง่ายๆเพราะเนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็จะไม่ใช้
ค่ะ
พละกำลังเหมือนเส้าหลิน เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> เราแบบพอประมาณค่ะ
ใช่เอาพอประมาณค่ะเอา
อ่ะ
หนูให้พื้นที่เลย
ง่ายๆ ค่ะง่ายๆค่ะ
ยืดออกมาก่อนนะครับดึงออกมาก่อน
อ
ต้องบอกว่าหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้เครื่องเนาะที่ร้านไม่มีเงินซื้อเครื่องค่ะ
ืม ค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นคำตอบที่
เป็น
เล่นมุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกิมมิคของร้านใช่เพราะทุกคนเนี่ยจะปรากฏว่าเลือกโต๊ะนั่งเนี่ยจะไปเลือกใกล้ๆ
เป็นกิมมิคของร้านด้วย อ่า
ครับ
ค่ะ
หน้าเคาน์เตอร์ยืดเส้นเลยเพราะว่าอยากเห็นว่ามันยืดยังไง
อ๋อคือโชว์ให้เห็นสดๆเลยเหรอครับที่ร้าน
ใช่ค่ะยืดสดๆเลยค่ะยืด
อ๋อ
ครับ
เป็นห้องกระจกเลยค่ะ
ค่ะอย่างนี้ต้องทำกี่รอบคะกว่าจะได้เส้น
จริงจริงๆทำแป๊บเดียวค่ะค่ะคือเราเนี่ยอันเนี้ยสามารถได้6-7ชาม
แป๊บเดียว
ครับ
ในแป้งก้อนนี้แล้วก็
อืมแป้งแค่นี้ค่ะ
ค่ะแล้วต้องบอกว่าสิทธิพิเศษคือ เราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราไม่สามารถไปยืดเส้นที่ไหนได้
อ่า
ครับ
มาที่ เอ็มควอเทียร์ งานเนี้ย
อ่
ได้ยืดแน่ๆ
มาทำให้ดู
ามาดูกันสดๆเลย
อ่า
ไม่ใช่แค่โชว์ค่ะแต่
นะครับเดี๋ยวไป ดูกันได้ที่เอ็มควอเทียโชว์กันสดๆเลย
ค่ะ คือก็จะมีกระบวนการในการหั่นเส้นแล้วก็สุดท้ายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
โชว์ ใช่ถูกต้องค่ะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้เลย
อ่าโอเค
เดี๋ยวให้คุณสวรักษ์ทำไปก่อนนะครับอันนี้คือในส่วนของบะหมี่อีกหนึ่งสิ่งนะครับอยากให้ดูเหมือนกันอันนี้เป็นของหวานกันบ้างรับตรุษ
ของหวาน
ถ้าขนมนี่ต้องให้
จีนนะฮะ
ขนม
คุณสุธาวดีช่วยบอกหน่อยเลยครับว่า
ครับคุณสุวดีครับ
นั่นคือขนมอะไรแต่ว่าเดี๋ยวคุณเสาวลักษณ์จะนวดยืดเส้นยืดสายให้เราใช่ไหมฮะ
ระหว่างนี้ให้ยืดก่อน
ค่ะ
ขนมที่ว่าวันนี้คืออะไรครับ
อันไหนคะ อ๋อก็จะเป็นถั่วตัดนะ
อยู่ตรงกลางครับ
ครับ
ขนมมีขนมถั่วตัดแล้วก็ตุ๊บตับค่ะร้าน
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
นี้ก็คือถั่วตัดปริญญานะคะ
อ๋อ
อืม
ปกติเขาจะอยู่
ค่ะ
ไกลเลยเราก็
ครับ
ค่ะ
รวบรวมของที่อยู่ไกลๆตามมุมเมืองต่างๆมาไว้ที่ถนนสุขุมวิทนะคะ
ค่ะอันนี้ขออนุญาต
ถ้าจานนี้ถั่วตัดนะครับ
คือลอง อันนี้นะฮะ
ค่ะมีงาดำเขาก็จะ
เป็นขนมมงคลอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรับประทานให้ได้ในเทศกาลตรุษจีน
ใช่อ่ะเขามีถึง 10กว่าชนิดถั่วตัดข้อเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคของ
แล้วก็
อ๋อ
เขาก็คือว่า เขาใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างล่ะสดใหม่
ค่ะ
ครับ
สดใหม่
ครับ
ค่ะแล้วก็เจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช้แปะแซ
เลย
ค่ะ
ค่ะ
มันที่จะทำให้เกิดความ
ครับ
ให้เหนียว
เหนียวไม่ใช้น้ำตาลเพราะฉะนั้นก็จะเป็นใช้แค่น้ำตาลกับถั่วขอประทานโทษใช้น้ำตาลกับถั่วในการ
ครับ
ค่ะ
ทุบ
ครับ
ออกมาจนมีความ
เท่านั้นเลย
นุ่มเหนียว
โอ้อันนี้ก็ต้องใช้แรงเหมือนกัน
อืม
เขาจะมาโชว์ให้เราดูด้วยค่ะไม่ใช่
นะกว่าจะทุบออกมานะโชว์ที่เอ็ม
ค่ะ
มีแค่
ควอเทียเหมือนกัน
ดึงเส้น
ครับ
ก็จะมีมาทุบให้ดูว่าเทคนิคคืออะไร
ค่ะ
ครับแล้วตัว
อ๋อ
อัน
นี้อะฮะ
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
นี้ผู้หญิงชอบผู้หญิงชอบตุ๊บตับเนี่ย
ตุ๊บตับ
ค่ะ
อันนั้นคือขนมตุ๊บตับค่ะ
นี่ขออนุญาตอ๋อ
อันนี้คือขนมตุ๊บตับนะฮะ
หากินยากนะ
ค่ะ
คุณสุธาวดีคือขนมตุ๊บตับขนมเหล่านี้แล้วก็เส้นเนี่ยมันมีความหมายมงคลในตรุษจีนยังไงอะคะ
เคยทานอยู่เหมือนกันแต่เจ้าดังไม่เคย
จริงๆขนม ถั่วตัดพวกนี้ทุกเราก็จะเห็นเนาะเวลาไหว้บรรพบุรุษก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ส่วน
บะหมี่
บะหมี่เนี่ยอย่างคนจีนนะคะก็เวลาวันเกิดหรืออะไรก็จะคีบบะหมี่
ค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่เนี่ย
ซั่ว
ให้อายุยืนย
อายุ
ใช
ใช
ยืนย
า
่
าว
ว
ใช่เพราะฉะนั้นอาหารที่เรานำ
่
ค่ะ
มาที่ในงานนี้ก็ล้วนแต่มีความหมายที่เป็นมงคล
อืมค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งรวบรวมอาหารมงคลไว้เป็นชามใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านที่สนใจก็สามารถมาซื้อแล้วก็กลับไปทานกับครอบครัวหรือจะไปไหว้ก็ยังสามารถทำได้
คือเขาบอกว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยให้กินของที่ดีๆ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นสิริมงคลพูดแต่เรื่องดีๆนะครับ
ค่ะ
นี่
กล่าวแต่คำที่เป็นมงคลแล้วก็ทำสิ่งดีๆนะครับเพื่อจะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นตรุษจีนนี้ใครที่ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะไปเที่ยวสถานที่ดีๆมีความสุขแบบนี้ครบถ้วนและเป็นมงคลกับตัวเองได้ไปที่
ค่ะ
The Emporium ได้
Emporium และ EmQuartier ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันไหนยังไงย้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับคุณ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้นะคะวันพฤหัสนะคะจนถึงวันอาทิตย์นะคะ
สุธาวดี
อาหารก็มีตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะแล้วก็โชว์มีทุกวันเวลา 19 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาค่ะ
สองรอบนะคะ
2 รอบค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรายการของเราก็มีของมงคลมามอบให้
ครับ
นะครับเป็นผงธูปมงคล
ค่ะ ผงธูปมงคลธนบัตรมงคล
จากวัด ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายใน Facebook Live ของเรานะครับตอนนี้ เดี๋ยวบะหมี่
โอ้เส้นละเอียดแล้วค่ะตอนนี้
บะหมี่นี่ต้องบอกว่านวดแล้วต้องลงหม้อน้ำร้อนเลย
เดี๋ยวให้
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าถ้า
อคือถ้าสดจริงๆคือต้องลวกเลย
ต้องลวกเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็นก้อน
แต่เขาสามารถทำได้
อ๋อ
ค่ะ
หลายเส้นนะคะอุด้งก็ได
อ่า
อ๋อมีหลาย
้
ใช่จริงๆเราได้3แบบได้เส้นแบนกลมอุด้ง
แบบ ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าบะหมี่เนี่ยตามความเชื่อแล้วเนี่ยทานแล้วอายุยืน
ครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเส้นสดอย่างเงี้ยค่ะเวลาลวกออกมาเส้นจะยาวมากคือเส้นจะเรียกว่าไม่ขาด
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะคีบออกมาทานแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอายุยืนจริงๆ
นอกจากอายุยืนแล้วเนี่ยยังหนุ่มใหม่สด
เออด้วยค่ะ
จะรีบไปทานใช่ไหมคุณต้นแหมประโยคนี้ไม่ได้เลย
เปล่าก็คือสดแล้วไงมันยังได้แบบว่าอายุยืนด้วยไง
อ๋อ
คุณต้นค่ะวันนี้เปิดงานค่ะเอ็มควอเทียร์วันแรกไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวให้ยืดเส้นด้วย
วันแรกนะครับไปกันได้
อ่าได้ลองทำเองเลย
ครับ
ใช่ให้ลองทำเองทานเอง
ค่ะ
แล้วต้องกินเองด้วยนะ
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
จะเค็มๆนิดนึง
เอาละครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ของเราทั้ง
ขอบคุณ
คุณสุธาวดีคุณสาวรักษ์ค่ะ
สองท่านมากครับ วันนี้เป็นเรื่องจีนๆแล้วนะครับแต่พรุ่งนี้เป็นเรื่องไทยๆกันบ้างนะครับเป็นไทยโทนนะครับเป็นเรื่องของเฉดสีที่มาทำอาหารกันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับ
อ่า ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ
ครับ